ครับเอ่อก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเอ่อ น้องๆเพื่อนๆที่ได้เอ่อมางานในวันนี้ก็มากันอุ่นหนาฝาคั่งนะฮะก็คง make sure ว่าผมไปแน่ ก็เอ่อ ก็อย่างที่บอกไว้ก็ต้องมาบอกนิดหน่อยว่าเราเอ่อจะกลับไปทำอะไรนะฮะก็เอ่อก็เป็นรองกงสุลใหญ่ที่นี่ประมาณ สาม ปีนะฮะปกติเข้า สี่ ปีทีนี้ เอ่อถ้าจะอธิบายก็คือว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งเอ่อผอผู้ผู้อำนวยการในกระทรวงเนี่ยเขาขาด นี่ก็เรียกจากรองกงสุลใหญ่ทั่วโลกเนี่ย ให้กลับไปรับตำแหน่งเพื่อที่จะพอพอได้รับตำแหน่งสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้เป็นโปรโมชั่นขึ้นต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมเป็น ยื้อมานี่เป็นคนสุดท้ายทั้งโลกแล้วสงสัยที่ที่จะกลับไปนะครับ ก็เอ่อตำแหน่งที่จะไปรับต่อไปก็คือเอ่อผู้ผอนะฮะเป็นผู้อำนวยการผอ กองบริหารองค์การระหว่างประเทศฟังแล้วก็งงๆก็คือจะทำเกี่ยวกับพวกองค์กรระหว่างประเทศเช่น ยู เอ็น สหประชาชาติอะไรเงี้ยนะฮะก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานใหม่ ที่ ที่ยังไม่เคยทำตอนก่อนหน้านี้มาก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอเมริกามานะฮะแล้วก็ได้ได้ได้มาที่นี่ ก็จริงๆ ตำแหน่งผอก็อย่างที่เคยบอกไว้ก็รับมานานแล้วฮะก็คือ สามีอ้อย จะเป็นผัวคุณอ้อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ตำแหน่งนี้ก็ผมก็อาจจะอยู่ไปอีกนานนะก็คงไม่ได้เปลี่ยนนะตำแหน่งผอเนี่ย ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยฮะก็เราเนี่ยตอนที่มาเนี่ยยังนึกถึงวันใหม่ๆวันแรกๆที่มาได้เลยก็ย่าจำได้ไหมลูกวันมาชิคาโกแรกๆ ค่ะ ก็เนี่ยฮะก็ก็มาวันแรกๆแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าที่ผมทำมาตอนแรกๆเนี่ยก็เป็นงานเกี่ยวกับที่กรมอเมริกาก็เป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของการเมืองไทยอเมริกาเนี่ยฮะมานี่ก็เป็นงานที่ที่ที่แปลกออกไปก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสถานกงสุลก็ทำเรื่องของคนไทยเยอะขึ้นความสัมพันธ์คนไทยคน ชิคาโกนะครับ ก็แรกๆก็กลัวอยู่บ้างว่าแต่เดี๋ยวจะทำไม่ถูกแต่นี้มาถึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ประทับใจมากๆที่ คนไทยทุกท่านซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็เรียกคนไทยทุกท่านพอตอนหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากจะเรียกว่าเป็นเนี่ยพี่ๆ น้าๆหรือว่าเป็นป้าๆลุงๆของของ ของน้องกอย่าเนี่ยนะครับก็ได้ให้ความ รักความอบอุ่นกับ ผมแล้วก็ครอบครัวเหมือนเป็นเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็เราก็รู้สึกว่า ได้ช่วยงานได้ทำงานกันได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้น ก็ ก็ดีใจที่ที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะรวมไปถึงเนี่ยลูกหลานด้วย ก็มาตั้งแต่เด็กๆเติบโตขึ้นมาเป็นเป็นลิงนะฮะก็ <laughs> ก็ อ่า จริงๆเป็นเด็กน่ารักทีนี้ก็จากเดิมที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็ตอนนี้ก็พูดได้ยังคะ นะ <laughs> นะก็ เอ่อทำมาเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากเหมือนกับเป็นบ้านที่สองของของเราเลยนะฮะก็มีมีเอ่อกิจกรรมต่างๆ ทั้งเพื่อโปรโมทประเทศไทย ซึ่งเอ่อพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนก็ได้ช่วยเหลือกันทำอย่างงาน Thai Festival อย่างงานเอ่อกงสุลสัญจรต่างๆนะครับ ก็ กลับไปเนี่ยผมคิดว่าก็คงเป็น เป็นอะไรที่จะต้องคิดถึงมากก็เป็นจุดเรียกได้ว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของ ของชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้มาที่ชิคาโก แล้วก็อย่างที่พี่ตาไว้ว่าไว้ก็อาจจะกลับมาอีกนะฮะ <laughs> คอยแซะตำแหน่งท่านกงสุลใหญ่อยู่ <laughs>
Record ไปแล้วนะ
อ่าเรื่องขอบนะครับก็ขอให้ทุกท่านช่วยถือจอบเสียมมาช่วยแซะกันด้วย ก็เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นประสบการณ์เป็นที่ที่ดีนะฮะทั้ง เรื่องของเอ่อการรับเสด็จสมเด็จพระเทพ ซึ่งในชีวิตถ้าเกิดผมไม่อยู่ที่นี่ก็คงก็คงไม่ได้มีโอกาสนี้ แล้วก็แล้วก็งานก็สำเร็จไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ทุกๆท่านเนี่ยช่วยกัน นะครับ ก็ขอขอบคุณคนไทยนะครับ ทุกสมาคม แล้วก็เอ่อต่อให้บางคนไม่เป็นสมาคมหรือยังไงก็ตามเนี่ยก็ขอบคุณที่แบบไปที่ไหนแล้วก็รู้สึกว่าเออได้รับการต้อนรับที่ดี แล้วก็ถ้าเกิดสิ่งใดที่ได้ทำล่วงเกินหรืออะไรไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ หวังว่าจะได้กลับมาล่วงเกินใหม่เอ้ยไม่ใช่ได้กลับมาช่วยงานกันใหม่นะครับ ก็อีก ส่วนหนึ่งที่ต้องขอบคุณนะครับก็คือเอ่อภรรยาของผมคุณอ้อยเนี่ยซึ่งแต่เดิมนี่ทำงานอยู่การบินไทยนะฮะ ก็บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแอร์ซึ่งจริงไม่ใช่อยู่อยู่ ground อยู่เป็นเป็นอยู่ที่ headquarter นะฮะก็เข้ากลัวเครื่องบินนิดนึง <laughs> ก็ ก็ได้เสียสละนะฮะออกจากงานมาเนี่ยเพื่อที่จะมามาช่วยกันอยู่ที่นี่จะได้อยู่เป็นครอบครัว แล้วก็กอย่านี่ก็เรียนเสร็จแล้วก็อุตส่าห์บินตามมาด้วย แล้วก็มามาใช้ชีวิตอยู่กันที่นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีมากๆของผมนะฮะใน ในในชีวิตเลยนับได้ว่าว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็กลับไปก็คงคิดถึงอย่างมากนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อ้อยอาจจะมีอะไรพูดเพิ่มเติมนิดหน่อย เดี๋ยวก็ย่าพูดไม่รู้
ค่ะ ก็ จริงๆตอนที่ก้าวเข้ามาถึงที่นี่ วันนี้ก็รู้สึกโอ้โหทุกคนมากันเยอะมากก็รู้สึกว่าตื้นตันแล้วก็ประทับใจมากคือก็ไม่คิดว่า คือครอบครัวเราจะแบบ ได้การต้อนรับแล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากทุกท่านมากมายขนาดนี้อะค่ะก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ทุกๆอย่างที่ ทุกครั้งที่เวลาพวกเราไปที่ไหนก็จะได้รับการต้อนรับจากทุกท่าน ด้วยดีเป็นตลอดตลอดมาก็ขอกราบขอบพระคุณณที่นี้ด้วยค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้กลับมาเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดเราไปที่ไหนเจอกันที่เมืองไทยอะไรเนี่ยก็ติดต่อกันได้นะก็คงมีอะไรก็คุยกันเดี๋ยวก็ย่าจะมีอะไรพูดไหมขอบคุณ
Say say goodbye to your friend.
Goodbye.
Bye.
ฝึกมาเป็นเวลาสามเดือนนะได้ ครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ นะที่ที่มาในวันนี้แล้วก็ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาด้วยนะครับก็หวังว่าก็จะคงได้พบปะติดต่อกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านรองนะครับมากนะครับไม่ใช่ขอบคุณที่จากไปนะครับ <laughs> คือจะลงไปยังไม่ได้ถ้าเผื่อว่าคุณไก่ธรรมะยังไม่ขึ้นมานะครับคือก่อนจากกันวันนี้ ก็ท่านรองกงสุลจะให้เกียรติพวกเราร้องเพลงให้เราฟังแต่ต้องมีลูกคู่ครับขอเชิญคุณธรรมะ นี่ก็ลูกหม้อกระทรวงการต่างประเทศเก่าเหมือนกัน
ตอนนี้ออกรากอยู่ชิคาโกเสียแล้ว
ตอนแรกจะร้องเพลงคู่แต่ว่าเขาไม่มีไม่มีเพลงก็เลยร้องคู่กับพี่ธรรมะแล้วกัน คิดว่าไม่น่าสงสัยอีกต่อไปแล้วครับ
ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอชิดใกล้ แต่ฉะไหนเธอห่างฉันไป ทุกที ช่างไม่มี น้ำใจ ใยดี ต่อไมตรีสัมพันธ์ เริ่มแต่วันที่เราคบกันคล้ายเพื่อน แต่ดูเหมือนมีสิ่งเร้าใจไว้วัน ปล่อยให้รุมสูงส่วนนานวัน เปลี่ยนเป็นฉันรักเธอ ไม่เคยเผยความในใจ หากวันใด เผยใจ กลัวเกลอ เฝ้าคอยแต่ลงละเมอ ยามเมื่อเธอห่างไป อย่าให้เธอได้มองเห็นใจฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งนิดเคยชิดใกล้ ฉันควรเสมอเธอเพียงใด สุดแต่ใจของเธอ
พี่พี่ธรรมะแสดงอาการของการดีใจเป็นพิเศษ
ไม่เคยเผยความในใจ หากวันใด เผยใจ กลัวเรื่อ เฝ้าคอยแต่ลงละเมอ อยากให้เธอห่างไป อยากให้เธอได้มองเห็นใจ ฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งนิดเคยชิดใกล้ ควรเสมอเธอเพียงใด สุดแต่ใจ ของเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพี่ธรรมะที่มาช่วยนะ
ทาง คณะของเรานะครับก็มีตัวแทนที่จะมากล่าว อวยพรเล็กๆน้อยๆให้กับท่านรองและครอบครัวนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยตัวแทนของวัดธรรมราม แล้วหลังจากนั้นก็ ประธานบอร์ดสมาคมไทย นายกสมาคมไทย แล้วก็นายกสมาคมปากใต้และคณะ ก็ทราบดีนะครับว่าบางท่านได้ให้ของขวัญล่วงหน้าไปแล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้ให้ก็อยู่ตรงนี้นะครับมีอยู่ หนึ่งหนึ่งกะลัด ส่วนที่ให้ไปแล้วนะสองคันรถ ก็